ปมร้อนข่าวลึกแบ่งเค้กลงตัวบ่อนเสรี การประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 11 มีนาคมนี้ต้องจับตาวาระเข็นร่างพรบประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร หรือกฎหมาย Entertainment Complex ที่รับฟังความเห็นของกระทรวงการคลัง และกระทรวงมหาดไทยเสร็จสิ้นเรียบร้อย เนื้อหายึดตามที่คณะกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษปรับแก้ถ้อยคำโดยเฉพาะคนที่เข้าไปเล่นต้องมีเงินในบัญชี 50 ล้านบาท ไม่ได้มีการไปรื้อก่อน เหมือนที่จุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่แรก แต่ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลจะไม่ทำแต่เก็บเอาไว้รื้อในชั้นกรรมาธิการที่สะดวกมากกว่า และโดนด่าน้อยกว่า ไปแก้ในสิ่งที่คณะกรรมการกฤษฎีกาทำมาให้ถ้าราบรื่นผ่านครม.ส่งวิปรัฐบาลได้เลย ไม่น่าจะมีอะไรติดขัดแล้ว เพราะดูจากท่าทีเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้สัมภาษณ์สื่อเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยทิ้งประโยคสำคัญออกมาว่านายกได้ให้รัฐมนตรีมหาดไทยรักษาการร่วมกันในพรบ Entertainment Complex แล้ว ตรงนี้แหละเห็นชัดเจนว่าผลการเจรจาบนโต๊ะอาหารที่บ้านจันทร์ส่องหล้าน่าจะลงตัวเรียบร้อย ฝ่ายน้ำเงินได้แชร์สมใจ จากนี้ไปคงไม่ต้องอิดออดออกอาการเหมือนก่อนหน้านี้ ฝ่ายน้ำเงินจะอดชิ้นเค้กก็ต่อเมื่อมีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีมหาดไทยไปเป็นของค่ายอื่นเท่านั้น